เป็นได้ซุมเจ้าหาปรับความเข้าใจกันแล้วบ่หรือว่าแนวใด ฮะ
เอากระทะ
ถามเจ้าเด้นี่ท้องใสแล้วบ่มีปัญหาข่อยถามโตเจ้าเด้บาดนี้
อยากมีใหญ่แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เพิ่นหันอยากให้แต่งให้ทางลูกนี่แต่ง
ให้ซุมเจ้าน่ะแต่ง
แม่นแต่ว่าถึงว่าบ่มีเงินค่าดอกค่าดองก็อย่าเพิ่นว่าแต่ว่าให้มีค่าฮีต กินฮีตกินของเพิ่นเพิ่นเว้าจังซี่ เพิ่นบอกหันที่ว่าเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี้หันที่ว่าเว้า จังสิได้เอาเข้าสำมะโน
เจ้าสิได้จู้ให้แต่งอยู่บ่ ฮะเจ้ามั่นใจอยู่บ่เป็นได้ใดเจ้าหาเห็นคือว่าว่างหันคือว่าชวนกันปะบัดนี้เพิ่นว่าเว้าหยอกข่อยได้ยิน เจ้าก็เว้าว่าชวนกันปะได้ล่ะเจ้าบ่ได้ว่าเว้าหยอกเด้ข่อยว่าเอาเจ้ามั่นใจบ่ อันนี้ข่อยก็ว่าสิบ่เว้าดอกข่อยเห็นในนั่นเขาว่าเอ้าเว้าหยอกก็เป็นบ่มันบ่แม่นแนวติ
เจ้าอีกขนาดเจ้า
ว่าแต่ก็ฮู้อยู่หยอกก็ฮู้อยู่
ยังไล่ข่อยหนีได้ว่าซั่นข่อยก็บ่เห็นข่อยสิใส่ใจอิหยังกับเจ้า
ไล่จะนี่จังไหน
คันเว้า ไป
เดี๋ยวกับข่อยนี่เจ้ายังคือเก่าบ่เจ้าคิดกับข่อยแนวใดตอนนี้
โดยแต่ว่าที่ว่าลูกแบบบ่ได้เวลาแม่บุญมาถ่ายลูกอีหยังนั้นลูก อยากออกเว้ากับแม่บุญแต่ก่อนนั้นลูกแบบ คิดบ่กล้าที่ว่าลูก
เป็นหยังจีบ่กล้าเป็นหยังข่อยก็อยากฮู้ว่าเป็นหยังจังลบหน้าข่อยเจ้าบ่พอใจข่อยหยังข่อยก็อยากฮู้นะแล้วบัดนี้ทั้งคือแม่น้อยเนาะแล้วก็ดี กับเจ้าทุกอย่างแล้วพระเจ้าไปบอกเราเฮ็ดสบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพ่อกับซ่องแม่บุญมาอีกแล้ว พ่อกันวันนี้ก็ยังอยู่ในแหละอยู่เรือนท้องใสพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นว่ามื้ออื่นสิกลับว่าซั่นทางสบุญก็เลยเข้ามาถามเบิ่งเห็นเพิ่นว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วว่าซั่นเนาะ เรื่องคุยกันใบยุกย้ายพี่น้องเอ้ยสำเร็จลงไปแล้วเนาะ แต่ว่าดีใจนำทองใสก็เป็นคนบ้านดงมักยางเต็มโตแล้ว มื้อนี้สบุญก็สิเข้าไปก่อนผู้ ไปหา เข้าไปหาอีกก่อนก่อนสินั่นก็ได้เนาะผู้ทั้งแม่ตู้หยังอยู่ครบกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ ก่อนอื่นสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกคนที่มากำลังใจสบุญโดยตลอดเนาะบ่ว่าทั้งเอื้อยทั้งอ้ายขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ จังใดก็ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ FC ถามสบุญมาเฮิงบ่ได้หลายผู้หลายคน มา โอ้ โอ้ โอ้โต๊ะกับ
30 นิสัย40เดี๋ยวนี้ได้
โต๊ะก็พอเซ็ตแน่บ่มีคนหม่องเป็นตานั่งพุ่นน่ะโอ้ย ขาวแต่หน้าอดีแล้วนี่ เอาสบายดี กินแล้วพุ่นว่า พี่บัดบอนมันกำเพิ่นให้ข่อยนั่งชุบเจ้ามานั่งบอนนี้เจ้าบ่เซ็ต
ปัดเช็ดนะ
เออ เสร็จแล้วเฮ้ยโต๊ะตั้งตื่นมามื้อเช้าบอนคนนั่งนี่แหละก่อนพูนเอามือบ่เสร็จนะ คือบ่แก้เสื้อหั่นเสร็จ ໃສແມ່ຕູ້ນະ ຂຶ້ນໄປໃສນະ ມານັ່ງພີ້ ມານັ່ງນຳລູກໃພ້ລູກຊາຍພີ້. ບໍ່ເຂົ້າກ້ອງບໍ່ ເຂົ້າບໍ່ລົມບໍ່?
ໄດ້.
ຮະ?
ໄດ້ແລ້ວມັນ. ພໍເດເຊັດມັນ.
ມາພີ້ ມານັ່ງພີ້ ມານັ່ງຮຽງລູກໃພ້ພີ້. ຮະ? ບໍ່ຮຽງ. ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດ ມານັ່ງຮຽງກັນຄໍໝໍ້ບາດນີ້. ເອົ້າ ຄືມີໝໍ້ນ້ຳຮ້ອນຢູ່ ໝໍ້ສຽບໄຟຟ້ານະ. ໂອ້
ຕົ້ມດີກວ່າ.
ຕົ້ມໃສ່ນີ້.
ເອົາ ບາດນີ້ເປັນແນວໃດບາດນີ້ ຫຼັງຈາກຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນມາມື້ເຊົ້ານີ້ ເລື່ອງສຳມະໂນ ເອີຍ ເລື່ອງຍົກຍ້າຍບໍ່ ເພິ່ນວ່າແນວໃດຝົນ?
ກະເພິ່ນວ່າມີແຕ່ວ່າເອົາໃບນັ້ນ ດຽວຮອດມື້ອັນນັ້ນມັນເພິ່ນຊິຫາອັນນັ້ນເຊັນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິໃຫ້ພໍ່ບ້ານນັ້ນໄປ
ເພິ່ນຊິເຊັນ.
ແມ່ນ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼັງຈາກເພິ່ນເຊັນ ມີແຕ່ຮອດມື້ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ກາຍ 7 ມື້ເດ້ເພິ່ນວ່າ ທີ່ວ່າໄປຈ້ຳຕາຫັ້ນ ພໍ່ບ້ານເພິ່ນບອກຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ເປັນແນວໃດຊຸມເຈົ້າ ຫາປັບຄວາມເຂົ້າໃຈກັນລະບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຮະ?
ເອົາກະຖາມ
ຖາມເຈົ້າເດ້ນີ້ ທອງໃສລາວບໍ່ມີບັນຫາ ຂ້ອຍຖາມໂຕເຈົ້າເດ້ບາດນີ້ວ່າເປັນແນວໃດ?
ທາງລູກກໍເວົ້າກັບທອງໃສແລ້ວລະ ລູກບໍ່ຈັກແນວຊິເວົ້າແລ້ວ.
ເອົາ ເວົ້າໃຫ້ແມ່ຟັງແດ່ ເປັນແນວໃດ ຊຸມເຈົ້າເປັນແນວໃດດຽວນີ້? ປັບຄວາມເຂົ້າໃຈກັນລະບໍ່ ຫຼືວ່າມາງອກມາແງກບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຕົກລົງກັນແນວໃດຄອບຄົວຂອງເຈົ້າ?
ກະທີ່ຕົກລົງຍັງມີແຕ່ວ່າຄຸຍກັບທອງໃສຫັ້ນແຫຼະ ກໍວ່າເລື່ອງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານແນວໃດ?
ກໍວ່າຊິໄປເຮັດງານຫັ້ນນະ ວ່າຊິ
ໂອ້ ກໍຊິໄປຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ. ກໍຊິໄປແລ້ວບັດນີ້ທາງພໍ່ຕູ້ນີ້ທີ່ວ່າເພິ່ນມາເວົ້າເລື່ອງທີ່ວ່າເຮັດໃບຍົກຍ້າຍຍົກຍ້າຍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ບັດນີ້ເພິ່ນຫັ້ນຢາກໃຫ້ແຕ່ງ ໃຫ້ທາງລູກນີ້ແຕ່ງ.
ໃຫ້ຊຸມເຈົ້ານະແຕ່ງ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເຖິງວ່າບໍ່ມີເງິນຄ່າດອກຄ່າດອງກໍຢ່າ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າໃຫ້ມີຄ່າຮີດ ຄ່າຮີດກິນຮີດກິນຄອງເພິ່ນ ເພິ່ນເວົ້າຈັ່ງຊີ້. ເພິ່ນບອກຫັ້ນ ທີ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າມື້ກີ້ນີ້ຫັ້ນ ທີ່ວ່າເວົ້າຢູ່ໃນເຮືອນນະ ທີ່ວ່າໄດ້ໃບອັນນີ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າມີແຕ່ວ່າໄດ້ໃບນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກະຮູ້ແລ້ວວ່າທອງໃສຫັ້ນໄດ້ມາຢູ່ນີ້ແລ້ວ ເປັນຄົນບ້ານນີ້ແລ້ວ ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາເຂົ້າສຳມະໂນ ເພາະວ່າທອງໃສໃຫ້ໄດ້ແຕ່ງກ່ອນແຫຼະ ຈັ່ງຊິໄດ້ເອົາເຂົ້າສຳມະໂນ.
ເຈົ້າຊິໄດ້ຈູໃຫ້ແຕ່ງຢູ່ບໍ່?
ฮะ เจ้าໝັ້ນໃຈຢູ່ບໍ່? ເປັນແນວໃດເຈົ້າຫາ ເຫັນຄືວ່າ ຫວ່າງຫັ້ນຄືວ່າຊວນກັນປະ ບັດນີ້ເພິ່ນວ່າເວົ້າຫຍອກ ຂ້ອຍໄດ້ຍິນ ມັນເວົ້າຫຍອກກັນເປັນຢູ່ບໍ່ແນວນີ້ຫາ?
ກະທອງໃສກໍບອກວ່າບໍ່ເຄີຍບອກທາງແມ່ທາງຫຍັງວ່າ ທີ່ວ່າແບບນີ້ ຂະໜາດຢູ່ນຳຍ່າກໍເຄີຍບອກຢູ່ແບບນີ້ ເຄີຍເວົ້າເຄີຍຫຍັງຢູ່.
ແຕ່ກີ້ມັນພັດບໍ່ຄືດຽວນີ້ ອັນນີ້ເຈົ້າພັດເຮັດຈິງບາດນີ້. ແຕ່ກີ້ແມ່ນຢູ່ເວົ້າແຕ່ປາກເນາະທອງໃສ ເຈົ້າວ່າເມຍເຈົ້າເວົ້າຫຍອກບໍ່ທອງໃສ?
ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ນະເນາະ.
ອ່ານໃຈເມຍອອກຢູ່ບໍ່ຕອນນີ້?
ກໍຍັງ ບ້ານເຈົ້າມັນໄດ້ປານໃດເນາະ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ກັນແຫຼະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ນະແຫຼະ.
ບໍ່ຮູ້ຫຍັງ. ນ້ຳຝົນນະວ່າເວົ້າຫຍອກຜົວຊະບໍ່ ຂ້ອຍໄດ້ຍິນເຈົ້າເວົ້າຫະ.
ກະປົກກະຕິລູກກໍເຄີຍເວົ້າ
ຖ້າຫຍອກກໍຫຍອກ ຫຍອກ ຫຍອກຈິງກໍບໍ່ວ່າຫຍັງ ແຕ່ວ່າເປັນຈິງແລ້ວມາຫຍອກກໍບໍ່ຮູ້ກັນ
ຖ້າຄິດວ່າຈິງວ່າຊັ້ນກໍລູກກໍບໍ່ຈັກແນວຊິເວົ້າແລ້ວ ລູກກໍເວົ້າແຕ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ອ້າວ ເພາະວ່າເຈົ້າເວົ້າມື້ນັ້ນໃນຄລິບຂ້ອຍ ເຈົ້າກໍວ່າ ເຈົ້າກໍເວົ້າວ່າຊວນກັນປະເດ້ລະ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ວ່າເວົ້າຫຍອກເດ້ ຂ້ອຍວ່າເອົາ ເຈົ້າໝັ້ນໃຈບໍ່? ອັນນີ້ຂ້ອຍກໍວ່າຊິບໍ່ເວົ້າດອກ ຂ້ອຍເຫັນໃນອັນນັ້ນເຂົາວ່າ ເອົ້າ ເວົ້າຫຍອກກໍເປັນບໍ່ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວຕິ ຂ້ອຍວ່າ. ອັນນີ້ກໍຢ່າດອກ ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າຊິບໍ່ຖາມແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ມັນເຫັນແລ້ວກໍເລີຍ ເອົ້າ ມັນຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ. ຄັນວ່າຊຸມເຈົ້າຖືກຕ້ອງກັນກະ ຂ້ອຍກໍໂອເຄ ຂ້ອຍກໍບໍ່ວ່າຫຍັງ. ຄັນວ່າຄິດວ່າຊິໝັ້ນຊິແກ່ນນຳກັນຫັ້ນນະ
ກໍມາຫຍອກອີກບັດນີ້.
ບໍ່ໃຫ້ ຄັນວ່າເຈົ້າຊິປັບໃຈຕົວເອງເນາະ.
ບໍ່ໃຫ້ຫຍອກອີກ. ຂະໜາດເຈົ້າ
ມາແຕ່ກໍຮູ້ຢູ່ ຫຍອກກໍຮູ້ຢູ່
ຍັງໄລ່ຂ້ອຍໜີໄດ້ວ່າຊັ້ນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຫັນຂ້ອຍຊິໃສ່ໃຈອີ່ຫຍັງກັບເຈົ້າ.
ໄລ່ຈະໜີຕອນໃດ?
ໄດ້ໜີຕອນໃດບັດນີ້?
ລືມແລ້ວບັດນີ້.
ໄລ່ຈະໜີ
ກໍຍ້ອນຈັ່ງຊີ້ ຕອນຢູ່ເຮືອນນີ້ຫັ້ນ ຕອນນັ້ນຫັ້ນ
ຕອນໃດ?
ເອົາ ບໍ່ຈັກ
ໄລ່ໜີ ໄລ່ໜີໃສ?
ເພິ່ນຖືຄືຫຍັງນີ້? ຂ້ອຍວ່າ ຄັນວ່າຊຸມເຈົ້າດີນຳກັນ ຂ້ອຍກໍດີໃຈນຳ. ເລື່ອງນີ້ກໍຢ່າ ຂຶ້ນຊຸມເຈົ້າຄຸຍກັນເອງ ຊຸມເຈົ້າຊິຖືກຊິຕ້ອງກັນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ແລ້ວແຕ່ຊຸມເຈົ້າຊິຄຸຍກັນ. ເພາະວ່າທີ່ຜ່ານມາຂ້ອຍຄິດວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຫຍອກ ເພາະວ່າເຈົ້າກໍເຮັດຈິງອີ່ຫຼີເນາະ. ແລ້ວຂ້ອຍກໍຖາມ ແລ້ວຂ້ອຍກໍຊິໃຫ້ເຈົ້າຕອບ ວ່າເຈົ້າຊິຕອບຂ້ອຍໄດ້ບໍ່ຫັ້ນນະ ວ່າພັກນີ້ເຈົ້ານະ ເຈົ້າວ່າເຈົ້າຄືເກົ່າບໍ່? ຂ້ອຍຢາກຖາມ.
ກໍຖາມວ່າຄືເກົ່າບໍ່ ກໍລູກກໍຍັງບໍ່ຄືເກົ່າ ຕອນທີ່ວ່າລູກຢາກໄປ ລູກຍັງຢາກໄປ.
ແຕ່ກັບຂ້ອຍນີ້ເຈົ້າຍັງຄືເກົ່າບໍ່? ເຈົ້າຄິດກັບຂ້ອຍແນວໃດຕອນນີ້?
ໂດຍ ແຕ່ວ່າທີ່ວ່າລູກແບບບໍ່ໄດ້ ເວລາແມ່ບຸນມາຖ່າຍລູກອີ່ຫຍັງນະ ລູກຢາກອອກເວົ້າກັບແມ່ບຸນ ແຕ່ກ່ອນນະ ລູກແບບຄິດບໍ່ກ້າ ທີ່ວ່າລູກ
ເປັນຫຍັງຈຶ່ງບໍ່ກ້າ? ເປັນຫຍັງ ຂ້ອຍກໍຢາກຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງຈັ່ງຫຼົບໜ້າຂ້ອຍ? ເຈົ້າບໍ່ພໍໃຈຂ້ອຍຫຍັງ? ຂ້ອຍກໍຢາກຮູ້ໄດ້ວ່າຂ້ອຍມາຊ່ວຍເຈົ້າ ເຈົ້ານັບເບິ່ງດູຕັ້ງແຕ່ເດືອນໃດ ແລ້ວເປັນຫຍັງເຈົ້າຈັ່ງຊິບໍ່ກ້າ? ເພາະຫຍັງ? ຂ້ອຍກໍຢາກຮູ້ເດ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຄຽດບໍ່ຮ້າຍ ຂ້ອຍຢາກຮູ້ເຫດຜົນຊື່ໆລະ.
ບໍ່ແມ່ນ
ເປັນຫຍັງຄືຫຼົບໜ້າຂ້ອຍນະ?
ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າ ອັນນີ້ທີ່ວ່າແບບເວລາແມ່ບອກແລ້ວລູກບໍ່ໄດ້ຟັງ ທີ່ວ່າແມ່ບອກແມ່ສອນແບບຊີ້ແຫຼະ ແບບນີ້ເວລາແມ່ຖາມມານັ້ນມານີ້ແລ້ວລູກແບບບໍ່ກ້າແບບຢາກເວົ້າກັບແມ່ແບບຊີ້ນະ ລູກກໍເລີຍແບບນີ້ນີ້ແຫຼະ.
ຄົນເຮົານະມັນເຮັດຜິດລະ ມັນຄົນເຮັດຜິດນີ້ເພິ່ນໃຫ້ແກ້ໄຂ ເພິ່ນວ່າ ນີ້ເວົ້າຕາມຄວາມທີ່ເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍຢາກຮູ້ວ່າ ເປັນຫຍັງເວລາຂ້ອຍມາແຫຼະ ຫຼົບຂ້ອຍ ລາງເທື່ອຂ້ອຍເອີ້ນກໍບໍ່ມາ ແລ້ວບັດນີ້ ທາງທີ່ແມ່ກໍຄິດວ່າ ແລ້ວບັດນີ້ທັງຄືແມ່ນ້ອຍເນາະ ລາວກໍດີກັບເຈົ້າທຸກຢ່າງ ແລ້ວບັດເຈົ້າໄປບອກລາວ ລາວເຮັດຫຍັງແກ່ເຈົ້າຫັ້ນນະ ເຈົ້າບໍ່ພໍໃຈຫຍັງເພິ່ນຫັ້ນນະ ເຈົ້າຈະເປັນຫຍັງເຈົ້າຈັ່ງບອກເພິ່ນ ແມ່ເຈົ້າກໍບອກບັດນີ້ ຕອບໄດ້ບໍ່ໂຕນີ້? ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ນັບຖືເພິ່ນ ທັງທີ່ເພິ່ນຊ່ວຍເຈົ້າທຸກຢ່າງຫັ້ນນະຝົນ ໄປເພິ່ນກໍຕິດຕໍ່ຫາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ ທັງທີ່ເຈົ້າເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນຄຸຍກັບເພິ່ນມາໂດຍຕະຫຼອດ ແລ້ວກໍເຄີຍຮອດຢືມເງິນນຳເພິ່ນ ກັບຂ້ອຍເຈົ້າກໍເຄີຍຮອດຢືມເງິນຂ້ອຍ ບັດພໍຫຼັງມາພັດປິດກັ້ນ ບໍ່ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍຫັ້ນນະ. ນີ້ລະແມ່ຈັ່ງວ່າບໍ່ຄືເກົ່າ. ເຈົ້າຊິວ່າແນວໃດບັດນີ້ ຂ້ອຍຖາມນີ້ ເຈົ້າຕອບໄດ້ບໍ່ບັດນີ້? ຂ້ອຍຢາກຮູ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະວ່າມັນຫຼົບຫຼີກກັນເຮັດຫຍັງ ທັງທີ່ຂ້ອຍຊ່ວຍຢາກໃຫ້ເຈົ້າມີກິນມີຢູ່ ມີເຮືອນມີຊານ ຂ້ອຍກໍຮັກເຈົ້າຄືລູກ. ແມ້ແຕ່ເຈົ້າ ຂ້ອຍຢູ່ໂຮງໝໍ ເຈົ້າຢືມເງິນນຳຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍ ໂອ້ຍ ອີ່ຕົນເດ້ ລູກບໍ່ມີເງິນກິນ ຂ້ອຍກໍແລ່ນເອົາມາໃຫ້ເຈົ້າ ແມ່ນລະຫວາ?
ໂດຍ.
ແລ້ວບັດນີ້ເຈົ້າມາເຮັດແບບຊີ້ ເຈົ້າກໍບໍ່ຄິດວ່າ ກູເຮັດຜິດບໍ່ ຄືກູເຮັດຖືກ ເຈົ້າກໍເຄີຍຄິດຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າຄິດຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າວ່າເຈົ້າເຮັດຖືກບໍ່?
ລູກກໍຄິດວ່າລູກເຮັດບໍ່ຖືກ.
ທອງໃສໄດ້ວ່າແນວໃດ ຄືຫັນກະແຕ້ໃສ່ເມຍ ຖາມເມຍດີກວ່າ.
ທາງນີ້ເນາະ ຖ້າໄປກໍຊິແລ້ວລູກ.
ຖາມໄປກໍຈັ່ງຊີ້. ອັນນີ້ຂ້ອຍຖາມຕົງໆເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ມັກແບບວ່າ ຂ້ອຍຂ້ອງໃຈວ່າເປັນຫຍັງເວລາຂ້ອຍເຂົ້າມາຈັ່ງ ຄັນວ່າ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງມາຫາຂ້ອຍ ແລ້ວກໍໂອເຄ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີຫຍັງດອກ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ ຂ້ອຍກໍລໍແຕ່ວ່າ ຖ້າຖາມເບິ່ງແມ່ຕູ້ເຈົ້າ ແມ່ຍ່າເຈົ້ານີ້ ລາວຊິວ່າລາວຊິເມືອມື້ອື່ນ. ຂ້ອຍກໍໄດ້ຮັບປາກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນຊ່ວຍ ເພິ່ນກໍຕ້ອງຊ່ວຍໃຫ້ສຸດ. ໃນເມື່ອເພິ່ນໃຫ້ທອງໃສຍ້າຍມາຢູ່ພີ້ ແລ້ວຂ້ອຍກໍຊິລໍສົ່ງເງິນໃຫ້ລາວກັບບ້ານ. ຊິລໍສົ່ງເງິນໃຫ້ລາວກັບບ້ານ ແມ່ຍ່າເຈົ້າ.
แต่เทื่อหน้าเทื่อในก็จะไปเว้าหยอกเว้านั่นกันมันบ่แม่นแนวเว้าแนว คันว่าสิสร้างสิสานำกันก็เว้าถือกันสิไปเว้าหยอกกันแล้วมันหยอกแฮงโพดเด้ตัวนี้บ่แม่นหยอกสองคน บ่ลูก เนาะสงสัย
แม่นแหละ
ผัวโลตามหาเมียนี่สิตายว่าหยอกกันผัว สิแลหะเวลาเว้าก็บ่พอใจหะ
ถ้าแบบ ถ้า
คันว่าเจ้านั่นเจ้าก็คุยเว้าจักดีแหละอันนี้เว้ามาแล้วก็แบบแสดงอาการบ่พอใจโลด ข้อยก็บ่จักคำเว้านำข้อยก็ได้ข้อยนี่เป็นคนตรงไปตรงมาผิดคือผิดถูกคือถูกข้อยมักคนแนวนี้ข้อยบ่มักแบบว่า บ่มักคนแบบเว้าอันนั้นนะคันว่าเฮาผิดเนาะก็คือผิดข้อยแนวนี้ถูกก็คือถูกข้อยบ่มักแบบสิมาปิดเอาใบไม้ปกขี้มา คือท้องใสคือกันคันคือว่าตัวเองผิดก็คือผิด คือสิแลนี่มาอยู่แล้วก็เข้าบ้านเข้าเมืองเพิ่นเพิ่นเฮ็ดใดก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นแหละบาดนี้
โดย
ข้อยจบแล้วได้หน้าที่ข้อยบัดนี้พู้นแหล้วถ้าว่า หรือว่า มื้ออื่นคันคือเจ้าสิเมือส่งแม่เจ้าอยู่เซโนบ่ให้ข้อยลัดอยู่พู้นบ่หรือว่าสิให้ข้อยจ่ายเงินให้เลาอยู่พี้บ่หรือว่าแนวใด
ก็ ตั้งใจทางใหญ่แล้วลูกก็สิแต่ใจบ่ได้ตอนนี้ก็
ให้ซั้นแหละให้เจ้าไปส่งเลาอยู่เซโนแล้วข้อยสิลัดอยู่พู้นคันว่าข้อยสิแล่นมาแล้วบัดกลับคืนไปอีก ให้เจ้าไปส่งอยู่พู้นคือเว้าหั้นแหละ ไปส่งเลาได้บ่ล่ะ ก็ไปส่งเลา เซโนก็บ่ไกลดอกข้อยไปฮอดสาละวันพู้นยังฮอด
ลูกก็ ก็สิได้แล้วส่งก็
รถก็มีแล้วเด้นี่
โดย
ไปส่งเพิ่นแล้วข้อยสิลัดอยู่พู้นมันสิไวกว่ากัน เพราะว่าคันเจ้าสิไปส่งแม่เจ้ามื้ออื่นข้อยมาเอาข้อยสิได้มาส่งเจ้าอีกบัดนี้ข้อยได้ลบไปลบมาบัดนี้ อันนี้ให้เจ้าไปส่งแล้วแหละบัดมาแล้วเจ้าก็กลับมา ข้อยก็ไปเวียกข้อยบัดนี้ส่งไปข้อยสิ ไปหันหรือว่าสิให้ข้อยอัน แนวใดหั้นน่ะเพิ่นก็ให้ส่งค่ารถเลาก็วานมันก็ เฮาก็เดินทางไปก็เบิดหลายพี่ดอกมันไกลเนาะ
ส่งไปฮอดรถนั่นแหละว่ารถมีรถทัวร์นั่นแหละรถตู้บ่นั่นแหละก็นะ
รถนั่นแหล้ว
นี่เนาะ
รถเขาออกอยู่เลาว่าอยากให้ลูกไผ่เลาเมือส่งฮอดเมืองคงพู้นสิเมือบ่ลูกไผ่ฮะ
โอ้บ่ได้ไกลบ่อยากกลับมาอีก
ฮะ เลาว่าสิให้นำคนเมือส่งแล้วโอ๊ยฝนเมือส่งผู้นี้มันบ่มาเรือนข้อยว่า
มื้อ เมื่อส่งแล้วบัดนี้บัดขากลับมันก็ค่ำแล้วบัดนี้
เอ้าแกก็นอนพู้นเลยตื่นมื้ออื่นพู้นแหล้วจั่งมาเลาว่าสิให้ฝนเมือส่งแล้วลูกไผ่เลาสิเมือบ่ <laughs> ข้อยว่าโอ้ลูกไผ่เจ้าเมือมันไปเลยแล้วบ่มาแล้วข้อยว่า
ตอนแรกเราว่าเราสิเมือแต่เช้าว่ามื้อนี้หั้น
แต่กี้ว่าสิเมือมื้อนี้
พอดี แม่นพอดีอันนั้นทางบ้านเพิ่นก็โทรมาแหน่แล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่ายากบัดนี้เพิ่นก็แช่ข้าวแช่ไว้แต่มื้อวานนี้พู้นน่ะ
โอ้ เลาแช่ข้าวไว้เลาว่าสิบ่มาแล้ววานหั้นเฮ็ดได้ใดมันจำเป็นเลาก็ได้
แม่น แล้วก็พอดีเราว่าเราสิเมือแต่เช้าแล้วก็ถ้าว่าอันนี้เฒ่าแก่เพิ่นมาแต่เช้าหั้นเพิ่นว่าเพิ่น เว้าแล้วแล้วเพิ่นสิเมือแล้วบัดนี้บัดคาซะฝนตกมื้อเช้านี้หั้น เพิ่นก็เລີຍມາຊ້າแດ່
คือคืนนี้ฝนตกเบิดคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตึงบ่ได้แนวของฝากแน่แต่ก็เลยว่าอยู่
หึ
แม่
ซะ
ตอนนี้ก็ว่าประมาณบ่ายนี่บ่หรือไอ้นั่นเนี่ยก็สิไปเราสิไปเยี่ยมหลานเราเบิ่งก่อน
โอ้แล้วสิไปเยี่ยมหลานอยู่บ้านใด
เยี่ยมหลาน นี่เลยเจละมองไปนี่
โอ้ไผสิพาเราไป
สิไปกับเรา
อ๋อขี่รถจักรไปบ่
ขี่สายทางนี่แหละ
โอ้โอ้แล้วมีหลานอยู่พุ่นอีก
ก็ที่ว่าผู้เอื้อยทองใสที่ว่ามาหาลูกตอนนั้นหั่น แล้วเอาผัวอยู่บ้านหั้น
โอ
แล้วบัดนี้เราลงไทยแล้วบัดนี้
้ เอา พอดีกินนี่พี่น้องเอ้ย มันก็เลยจักเว้าฮอดไสแล้วซ้ำกินนี่เนาะ ฮะฮอดไสก็อย่าดอก เครียดให้แม่อยู่บ่แม่ถามแน่นี่
บ่
บ่เครียด
โดย
คือหน้าบูดซะกินนี่
แต่มัน
ฮะ ตอบบ่ได้บ่ตอบบ่ได้บ่
หน้าแบบนี้ โดย
ตอบบ่ได้บ่จักคำตอบ
โดย
ช่างเป็นแท้นี่
แต่บ่จักคำตอบแต่จักคำเฮ็ด
หานผัวว่าบ่จักคำตอบแต่จักคำเฮ็ด อย่าสู่เฮ็ดแนวใดมันบ่ดีแหละเฮ้ย บ่อยากได้ยินข่าวที่มันบ่ดีอยากได้ยินแต่ข่าวดีๆโอ้ยน้ำฝนกับบักทองใส หั่งมีเดี๋ยวนี้รวยแล้วแม่บุญเอ้ยมาเด้อมาต้อนข่อยเด้อข่อยร่ำข่อยรวยซุมื้อโอ้ยข่อยคือสิดีใจแนวน่ะ อันนี้มาแบบสิแล้วก็โอ้บ่ปานใดแหล้วแม่ก็เมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจแหละ
หากันแล้ว
มาได้ยินข่าวโอ้ยร่ำรวยแล้วใครเนี่ยอันนี้มาป้ากันเด้อ โอ้ข่อยพออยาก บ่อยากจักคิดได้ว่าสิบ่มาใกล้แล้วบางหันก็เฮ็ดได้มันจำเป็นอีตนต้องใส่คือช่วงนั้นก็ได้อันนี้ก็มันแล้วไปได้ดอกพี่น้องเอ้ยคันว่าเขาเข้าใจกันก็โอเค เอาลองเว้าเบิ่งดูว่าเป็นแนวใดเข้าใจกันหรือยังตอนนี้แบบถูกต้องปองกันบ่ เอาเว้าให้ฟังเบิ่งดูตอนนี้ค่ะ
ก็ปกติ
ปกติ
บ่มีหยังสิเว้าแหละ
บ่มีหยังสิเว้า
โดย
ตกลงเลยสิอยู่เฮือนอยู่ซานหรือว่าสิไปหาเงิน
ก็ จังได๋ก็เฮ็ดได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังแล้วก็ไป
ไป
โดย
แสดงว่ายังคือเก่า เอ้าไปก็ไปให้ได้เงินหลายๆเด้อหาเงินมาแต่งทองใสบ่หรือว่าแนวใด
หานำกันหั้นแหละ
ทองใส ทองใสน่ะ
สิให้หาผู้เดียวก็บ่ได้ดอก
เอาผู้เดียวแล้วเจ้าบ่เฮ็ดบัตรให้เราเนาะเจ้าเฮ็ดผู้เดียว
อ่ะอันนี้ก็ไปเฮ็ดได้ถ้าว่าเพิ่นสิไปเฮ็ด
ข่อยนะคันเว้าเรื่องเฮ็ดบัตรติดหนี้นี่โอ้ข่อยชาติใดข่อยบ่อยากพ้อข่อยเคยถูกล่ะ เพื่อสิหาเงินใช้หนี้เขานานใช้เขาก็ออกดอก บ่อยากเว้าดอก <sighs> ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่จักความเว้าแล้วว่ะ ข้อยก็บ่จักความเว้าคือกันแหล้ว มีหยังก็ถามเบิดแหละ แล้วแต่สิคิดแล้วข้อยก็ได้ น้องทองใสเด้ เป็นจั่งใด
อ้าว แล้วก็จักสิฮู้เนาะ ก็ว่าเท่านี้แหละ ก็
เว้าให้มันแจ้งแน่ อย่าไหล เอ้ย ไหล
แล้วก็ได้สิเว้ากันแหน่ นี่ก็ว่าก็ดีกันอยู่เนาะ ก็ว่าสิบ่ได้หยังนะ
ดีขึ้นบ่เมียตอนนี้นะ
ก็ตอนนี้
ตอบตรงๆ โลด ดีขึ้น ดีขึ้นอยู่
โดย แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าใจมันสิປ່ຽນອີກບໍ່ ຍັງບໍ່ຮູ້ກັນຕອນນີ້ກໍ ຍັງບໍ່ຮູ້ໃຈ.
ແຕ່ວ່າຊະຕອນນີ້ນະວ່າ
ເຮົາກໍຊິ ຖ້າດູໃຈບໍ່ອອກກໍຍັງໄຄເດ້ <laughs>
ດູໃຈບໍ່ອອກ ເດົາບໍ່ອອກວ່າເມຍຄິດຫຍັງ.
ໂດຍ ຕອນນີ້ຄິດຫຍັງກະ
ແນວມັນແຫຼະໂຕນັ້ນ ແຕ່ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າ ເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວວ່າຂ້ອຍຄິດຫຍັງຕອນນີ້.
ໂດຍ ຕ່າງຄົນຕ່າງຮູ້ກັນ ຄິດຫຍັງນະ.
ເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວວ່າ ໂອ້ ແມ່ບຸນລາວຄິດຫຍັງຕອນນີ້ ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍຄິດຫຍັງ ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊຸມເຈົ້າຄິດຫຍັງ ກໍຮູ້ຢູ່ ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ຢາກວ່າຂ້ອຍຮູ້ວ່ານ້ຳຝົນຄິດຫຍັງຕອນນີ້. ທອງໃສຂ້ອຍກໍຮູ້ ຂ້ອຍເດົາອອກບໍ່ຜິດ ຄັນຂ້ອຍເວົ້ານີ້ລົງແບບ ລົງຕິດອັນຊິງກັບແມ່ນເປະແລ້ວນະ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ເວົ້າຊື່ ຂ້ອຍເດົາອອກເບິດໃຈຄົນນະ.
ຢາກຟັງໄງເນາະ.
ເອີ ຢາກຟັງບໍ່? ບໍ່ຟັງ ອັນນີ້ຂ້ອຍປິດເປັນຮູ້ນຳຂ້ອຍເອງລະ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າເຈົ້າຄິດຫຍັງ. ແຕ່ເຈົ້ານີ້ເປະແລ້ວກໍຄືຮູ້ ຄັນຂ້ອຍເວົ້າ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍເນາະ ຈັກຊິເວົ້າຈັ່ງໃດ ເວົ້າໄປເວົ້າມາກໍແບບນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດອອກອອກກໍຊິໄດ້ກໍຢູ່ໃຈໝູ່ເນາະ ແລ້ວກໍໃຈເຈົ້າຂອງ.
ໃຈເຈົ້າຂອງໄດ້ຮູ້ບໍ່ວ່າເຈົ້າຂອງຄິດຫຍັງ?
ເອົ້າ ກໍຮູ້ໃຈຂອງຄົນຮູ້ຄິດຫຍັງນະ. ແຕ່ຮູ້ໃຈໝູ່ແລ້ວບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຄິດຫຍັງຢູ່ເນາະ ແມ່ນຄວາມລາວເດ້ເຮີ້ຍ. ໃຜຊິເດົາໃຈກັນອອກ ກໍເວົ້າຫຍອກກັນໄປຊີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍໄດ້ພໍບໍ່ຄຽດເນາະ.
ໃຈເຈົ້າຂອງຮູ້ແລ້ວ ໃຈເຈົ້າຂອງ ວ່າໃຈເຈົ້າຂອງບໍ່ຮູ້ກໍ
ເບິດແລ້ວຕິ.
ເບິດແລ້ວ ເບິດກໍຮູ້ ໃຈຂອງບໍ່ຮູ້ນີ້ວ່າ ທາງຮັກທາງຕາຍນະ ເພາະຫຍັງເນາະ ມັນໃຈຊິເບິດອີກເດ້ ວ່າບໍ່ຮູ້ແລ້ວໃຈຊິເບິດ.
ໂອ້ຍ ນະ ຈັກຊິຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍມື້ອື່ນເຊົ້າເນາະ ລາວຊິເມືອໃນເຖົ້າແມ່ທອງໃສກໍໄດ້ ມື້ອື່ນລາວວ່າ
6 ໂມງ ອັນນັ້ນ 7 ໂມງກໍທັນ ຖ້າວ່າໄປລົດຕູ້.
ບໍ່ ຂີ່ລົດທົວນີ້ແຫຼະ ມັນຄາ ລົດຕູ້ນັ້ນມັນຂັບນັ້ນ ຢ້ານເຂົາຂັບໄວໄດ໋.
ແມ່ນ.
ຄັນລົດອັນນີ້ນະມັນຊິບໍ່ໄວ ລົດຕູ້ມັນຊິຂັບໄວ.
ລົດທົວຫັ້ນໄປຊ້າ.
ມັນອັນຕະລາຍເດ້ ຕາມຄວາມຄິດຂອງຂ້ອຍ ແບບວ່າຢ້ານເຂົາແລ່ນເປັນອັນນັ້ນຂອງເຂົາ.
ແມ່ນ.
ລົດໂຕນີ້ມັນກະເຮົານັ່ງສະບາຍ ເມື່ອແບບມັນມີແອມີຫຍັງກະ
ຮອດບ່ອນເພິ່ນຈອດ ເພິ່ນກໍຈອດກ່ອນ ແຕ່ລົດຕູ້ຫັ້ນບໍ່ຮອດຄິວເພິ່ນບໍ່ຈອດໃຫ້.
ແມ່ນ.
ນອກຈາກວ່າເຂົາໄປເຕີມ
ຂ້ອຍແວ່ຖາມແລ້ວເຊົ້ານີ້ ເລື່ອງລົດເລື່ອງລາງ ຂ້ອຍແວ່ຖາມລອງເບິ່ງວ່າເຂົາອອກຈັກໂມງຈັກໂມງ ແລ້ວເພິ່ນກໍບອກໃຫ້ຢູ່.
8 ໂມງ 9 ໂມງ ຖ້າວ່າລົດທົວນັ້ນ ຮອດພຸ້ນກໍຈະລາວໆ 11 ໂມງ 12 ໂມງນີ້ແຫຼະ ຮອດຕະຫຼາດເມືອງຄົງ.
เจ้าก็ออกส่งเลาแต่พี่แต่เช้าสิพากันไปหาหยังมาฝากเลาเว้า
เนี่ยอาหารลูกไม้เราก็เที่ยวอาหารเนี่ย
โดยอาหารดอกกระเจียว
แล้วก็มากไม้มากหยังเนี่ย
หาหมากไฟหมากแงวนี่แหละเนาะสิต้อนเลาเบิดแล้วบ่โตอั่นเป็นน้ำหลายๆบ่แซ่บอันนี้ในยาว
นี่ให้เอาอยู่ในวัดนี่นะอยู่นี่ แม่นบ่
พุ่น
ในยาวโตที่เจ้าเอากับอ้ายมื้อนั้นนะทองใสเบิดบ่พวกน่ะ
หลาย จักจะไปเบิ่งบ่
อยู่หน้าพระเฒ่าหันพุ่น
เอาที่ซุเจ้าเข้าอยู่ตัวในหั้นนะ
ได้ไปเบิ่งแล้วก็
ในน้อยแล้วก็หวานตัวน่ะ
แต่คนก็หลายแล้วคนขึ้นกินหา แต่รู้แล้วไปเบิ่งเลยเนาะแต่ไปนั่นก็
พี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดคลิปนี้สบุญสิขอจบก่อน
ไปเบิ่งดู
ไปหาแนวของฝาก
บ่มีหยังหลายเด้อ จักสิว่าจั่งใดสบุญก็ได้
แต่
เมื่อยยังเมื่อยบ่ไหวอยู่แต่คืนนี้ ยังเจ็บกระดูกกระเดี่ยวอยู่
ไปแล้วมา
ไปแล้วกลับมา
ไปเพิ่นไปเจอนางลูกก็แล่นย่างเวียนแถวบ้านย่างหาว่า
โชเฟอร์เลาให้ข่าวแล้วเราจน ปลุกเลาจนอยากลุกเช้านี่ไปดำนาอีกเมื่อยแล้วว่ะ อยากลุกแล้วเราเมื่อยแรงแล้วว่ะ
ย่างแล้วก็ย่าง
<chuckles>
ไปมากไปมาอยู่บ้านเนาะหาคนหานั่นว่าป้า ผู้ย่างฮอดนั่นเฮือนเอาเฮียงพุ่นย่างก็มาอีกหรือไปต่ออีกมาอีกไปต่ออีกย่าง
เออแนวมันแหละ เวียกเจ้า เวียกเจ้าของเนาะเจ้าของย่างแล้วข้อย
แล่นเขาก็โป๊ะบ่คือย่างไว้ มาแต่บ้านเมียย่างไว้เนาะว่า
<laughs> เออ สิแล้วลูกผัวก็ได้ฮักลูกฮักเมียส่ำใดอยู่ไกลก็ยังย้ายมา ขนาดแม่มันก็ยังปะมาอยู่นำเมียคิดเอาหั้นแหล้วเนาะ
มันแต่ว่าย่างไปไสอยู่ไว้แถวว่าดีแต่ย่างไปมาไปมาอยู่ฮะ แต่ว่ารู้ว่า มันเป็นหยังตอนนี้เป็นหาพวกว่าคนเขาพูดเขาจักเนาะของลูกย่างไปทำปฏิอันนี้แบบเด้งๆๆๆมันเนาะว่า
อืม เออ อา
เนี่ยมันทันนะ แบบท่านก็คะแนนแล้วว่าเขามาบ้านเนี่ยเขาจะเอาแล่นแนวห้องหน้าคือผู้ใดเจ้าของอ่ะ หน้าโหนั่นย่างมันนะ
อืม
ยืนรถไฟก็บ่มีเนาะรถนั่นก็
อืม อา
บรี3 4รบย่างก็ไปสบายกลางบ้าน
อืม ฮักลูกฮักเมียจนถิ่มพ่อถิ่มแม่มาอยู่นำเนาะ จักสิว่าจั่งใดแหละ ไปซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สบุญสิขอจบก่อนเนาะจั่งใดก็พู้นแหละจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งให้สบุญก็สิขอตัวจบคลิปก่อนเอ้าสำบายดี
โดยสบายด
โดย
โดยสีบายด
เนาะ
ี